บางคนไม่ได้เข้ามาในชีวิตเพื่ออยู่กับเราตลอดไป เขาเข้ามาเพื่อให้เรารู้จักการปล่อยวาง เพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่า ไม่มีอะไรจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต คนที่เรารัก อาจจะทิ้งเราไปโดยไม่ทันได้ร่ำลา คนที่เราคิดว่า เขาคือทั้งหมดของชีวิต อาจจะมาทำให้เรารู้จักการเติบโต การปล่อยวางเริ่มจากการยอมรับความจริง คนที่เข้ามาทำให้เราร้องไห้ คือครูที่สอนให้เรารู้ว่า อย่าเอาหัวใจของเราไปฝากไว้กับใครอีกเลย บางคนเข้ามาเพื่อทำให้เราผิดหวัง ทำให้รู้ว่า อย่าคาดหวังกับใครเกินไป บางคนจากไปทั้งที่เรายังรัก เพื่อสอนให้เรารู้ว่า ความรักไม่ใช่การครอบครอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดไม่ใช่ของเรา ก็ให้วางมันลง จงขอบคุณคนที่ทำให้เราเจ็บปวด เพราะเขาทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ขอบคุณคนที่เดินจากไป เพราะเขาทำให้คุณได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง จงขอบคุณอดีตที่ผ่านมา เพราะเข้ามาสอนให้คุณได้เรียนรู้ ทุกความสัมพันธ์ คือบทเรียน บางคน คือหนังสือที่คุณอ่านจบแล้ว ไม่ใช่หนังสือเล่มโปรด ที่ต้องอ่านซ้ำ การปล่อยวาง ไม่ใช่เรื่องของการลืม แต่คือเรื่องการอยู่กับความจริง โดยไม่ทุกข์ ทุกข์เพราะยึดติด สุข เพราะปล่อยวาง ใครที่เข้ามาทำให้คุณหนักใจ วางเขาไว้ตรงนั้นแล้วเดินต่อไป ขอบคุณที่เขาเข้ามา เพราะถ้าไม่มีเขา วันนี้คุณจะไม่รู้จักการปล่อยวาง